พญาศรีสุทโธนาคราช และพญานาคินีศรีปทุมมา ยังคงปกป้องแผ่นดินไทย แม้ในยุคสงครามพรมแดน เมื่อความขัดแย้งที่ชายแดนสร้างความหวาดหวั่น ผู้คนกลับหวนคืนสู่ศรัทธา เชื่อว่าพญานาคทั้งสองยังสถิตอยู่เพื่อคุ้มครองบ้านเมือง ตำนานกล่าวว่า พญาศรีสุทโธและพญานาคินีศรีปทุมมา คือผู้พิทักษ์แห่งลุ่มน้ำโขง ผู้ทรงบารมีในการปกป้องผู้ศรัทธาให้รอดพ้นจากภัยร้าย และในวันนี้ พลังแห่งสมาธิและการแผ่เมตตาของคนไทยทั่วแผ่นดินกำลังถูกส่งต่อเป็นพลังศรัทธา เสริมกำลังให้พญานาคทั้งสอง คุ้มครองประเทศไทย เพราะทุกจิตใจที่สงบ คือเกราะพลังงานที่ล้อมรวมความสามัคคี และนั่นคือพลังแท้จริงที่จะทำให้แผ่นดินไทย ยืนหยัดมั่นคงสืบไป